ค่ะวันนี้แม่บูจะพามาขุดตะไคร้นะคะ ซึ่งตะไคร้ของเราได้อายุการขุดแล้วค่ะ ตั้งแต่ปลูกจนถึงทำการได้ผลผลิตแปดเดือนนะคะ นี่ค่ะ เราจะเลือกขุดต้นนี้ซะก่อนนะคะ ซึ่งอาวุธของเราก็เป็นเสียม เขาจะอยู่ใกล้กับพริก ซึ่งพริก จะโดนแย่งสารอาหารไปหมดเลยค่ะ วิธีขุด ขุดออกมาแล้วก็ต้องลากนะคะ นำมา นี่ วิธีการทำตะไคร้นะคะ ของเกษตรกรนะคะ ซึ่งแม่บูได้ปลูก เอาไว้ขาย ส่งโรงงานทำพริกแกงนะคะ เนี่ยค่ะ นำลำต้นที่สมบูรณ์ไม่เป็นเชื้อรานะคะ ตัดออก เทคนิคง่ายๆ นี่ค่ะ ตัดช่วงปลายนะคะ ตัดใบของเขาค่ะ นี่คือ ตะไคร้ที่จะนำส่งนะคะ สังเกตง่ายๆเลยค่ะ ตัดโคนสั้น ปลายยาว ต้นพันธุ์ จะตัดโคนยาว ปลายสั้นนะคะ ซึ่งเราจะต้องนำมาแช่น้ำให้มีราก อันนี้จะไปขยายพันธุ์เป็นต้นพันธุ์ต่อไปค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ จะนำไปขายมัดละหนึ่งร้อยหรือชั่งเป็นกิโลค่ะ ปลายสั้น โคนยาว จะไว้ขยายพันธุ์ โคนสั้น ปลายยาว จะส่งขายค่ะ ซึ่ง โรงงาน ที่ทำเครื่องแกงก็จะใช้เครื่องหั่นนะคะ ใช้ไว้ใบยาวๆค่ะ นี่ค่ะ ซึ่งแม่บูได้ปลูก แบบอินทรีย์นะคะ ใช้น้ำหมักรสนี่ ปลอดสารเลยค่ะ เจ้าตัวทากหนอนทากเขาก็ยังมาอาศัยอยู่ได้เลยนะคะ โดนไม่ได้นะคะ เจ้าตัวนี้มันคันมากเลยค่ะ เดี๋ยวแม่บูจะพาเพื่อนๆไปดูวิธีปลูกนะคะ ปลูกอย่างไรตะไคร้ ต้นอวบใหญ่ขาว ส่งได้ราคาดี การเตรียมดินปลูกตะไคร้ต้องใช้ปุ๋ยหมักเท่านั้นนะคะ เพราะเขาจะไม่เป็นเชื้อราค่ะนำท่อนพันธุ์ลงปลูกเลยค่ะ นี่ค่ะ ปลูกในลักษณะเอียงนะคะ เพื่อไม่ให้ฝนตกแล้วน้ำขังที่ยอดนะคะ นี่ค่ะ เมื่อทำการปลูกนะคะ ยี่สิบถึงสามสิบห้า วันนะคะ ตะไคร้ของเราก็จะแตก ขึ้นมาเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ แตกยอดนะคะ แล้วจะให้ทรงพุ่มที่ใหญ่ขึ้นค่ะ นี่ค่ะ ตะไคร้นะคะ อายุเก็บเกี่ยวของเขาจะแปดเดือนค่ะ อย่างนี้ของแม่บูได้สองเดือนแล้วค่ะจ้ะ ซึ่งจะปลูกเป็นแนวนะคะ ตลอดรั้วจะใช้ด้วยปุ๋ยหมักค่ะ นี่ เริ่มงอกสวยแล้วค่ะ ลำต้นเขียวอวบ ใช้น้ำหมักรสจะไม่เป็นโรคเชื้อรานะคะ